สวัสดีครับ พบกันอีกรอบในวันที่ 20 นะครับ วันนี้เนี่ยจะแนะนำเทคนิคขั้นเทพนะ ในการดูหรือตรวจสอบ แผ่นพื้นสำเร็จรูปนะ เดี๋ยวผมจะให้อาจารย์ดาวแนะนำนะ นี่บอกกระทันหันโกรธอีกว่าไม่ได้แต่งหน้าหล่อๆนะ เดี๋ยวรอบหน้าแต่งหน้าหล่อๆโอเค เอาดูยังไงครับว่าดีหรือไม่ดี
เอาเว
ดังๆครับพูดดังๆครับ
ลาเทคนิคการดูคอนกรีตว่า strength มันขึ้นสุดหรือไม่สุดเนี่ยแผ่นพื้นนะฮะ
เดี๋ยวผมขอย้ายมุมนิดนึงแดดมันเข้า
ฟังเสียง นะฮะ เทคนิคการเคาะก็มาเคาะดูฮะ เนี่ยดังเงี้ยดังเงี้ย
ดังเสียงเหมือนว่าเปาะ
เสียงเหมือนว่าคังนะ
มันจะแข็งแน่นแน่นใช่ไหม
เนี่ยแข็งปิ้งนะเนี่ยแข็งปิ้งนะแน่นปึ๊กแสดงว่า strength มันขึ้นสุดนะฮะพวกเนี้ย
แปลว่าแข็งดี
แข็งเป้งเลยนะ
ถ้ามันไม่แข็งดีเนี่ยมันจะดังไงครับ
ตึบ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 
จะดังแบบเหมือนทุบทึบทึบ
ดังเหมือนไม่แน่นน่ะปูนไม่แน่นน่ะ
ลองเหยียบนิดนึงดีไหมเหยียบ
เนี่ย ไอ้เปุ๊บเนี่ย
เห็นไหมครับมันจะดังแบบนั้นนะ
ดังแบบ
ถ้ามันกระทบกันจะดังแบบนี้นะ
แล้วว่าปูนใน strength มัน สุดแล้ว
ถ้าเอาเหล็กเคาะนี่มันจะดังแบบนี้ เห็นไหมครับจะดังแบบนี้
เนี่ยแข็ง
อันนี้คือเป็นการตรวจสอบเบื้องต้นนะเพราะอะไร เพราะว่ามันมีความแน่นนะแน่นของเนื้อเหมือนเนื้อแก้วเนื้อเหล็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะ กับเวลาไปเคาะที่เนื้อไม้มันดังปับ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 นะแต่ว่าพอเคาะที่เนื้อ เนี่ย เห็นไหมครับได้ยินเสียงไหมครับ อันนี้ปูนกระแทกปูน มันจะดังแบบนี้นะ อันนี้คือเทคนิคนะในการที่ท่านที่จะปลูกบ้านนะ เวลาตรวจสอบแผ่นพื้นที่เขามาส่งนะว่า มันโอเคไหมแข็งแรงเพียงพอหรือเปล่า อันไหนแข็งกว่ากันเนี้ยก็ดูใช้วิธีเคาะดูนะถ้ามันดังแบบเสียงต่ำๆเนี่ยมันไม่ดีแปลว่าเนื้อมันเขาเรียกว่าไม่แน่นนะแต่พอขออีกทีครับขออะไรอีกที ลองเทียบกันนะครับเทียบตรงนั้น
นี่ก็แข็งอะขึ้นแล้วฮะเนี่ยโครงสร้างฮะ
นี่แข็ง ได้แล้วนะ
เนี่ยปิ้งปิ้งเนี่ย
ทีนี้อันนั้นเนี่ยเราหล่อในที่แต่อันนี้เราเป็น prestressed concrete จะมีเสียงกิ้งกิ้งนะ อย่างเงี้ยคือแข็ง นี่เป็นหนึ่งในเทคนิคขั้นเทพนะ มันมีเทคนิคขั้นเทพหลายอัน
เนี่ยกังวานแน่น
หลายเรื่อง ให้ไปดูใน playlist นะครับมันจะมี playlist แยกไว้ ในช่องนี้แหละนะเป็นเรียกว่าเทคนิคขั้นเทพนะก็มีเทคนิคการทำงานหลายๆอย่างนะในงานก่อสร้างนะครับหรือในงานที่เกี่ยวกับบ้านเนี่ยนะครับก็ไปดูได้นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะตอนจบสรุปงานแต่ว่า วันนี้เนี่ยเอาเทคนิคขั้นเทพ แค่นี้ก่อน นะครับ